อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ พาพี่น้องมาชม SANY SY สองศูนย์ห้า C อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้น่าจะเก่ากว่าคันที่ผมถ่ายไว้คราวก่อนนี่นิดนึงนะครับ แต่ก็ออกไล่เลี่ยกันนะครับ เป็นเจ้าของเดียวกันนั่นแหละนะครับ เป็นคนละคันกับคันที่ปั้นขอบสระใหญ่ๆนั้นนะครับ แต่คันนี้ สระเล็กครับ อ่ะมาดู โอ้ สระลูกนี้นี่มีแต่ดินดันนั่นเลยครับ แข็งๆเลยครับ ดูแต่ละก้อนครับผม โอ้โห โอ้ย คนขับนี่น่าจะ แรงกว่าคนขับคันนู้นนะครับ <laughs> ดูแล้วนะครับ แกขับได้มันจริงๆดูครับ ออกก้อนหินโยนโยนเลยครับ โยนก้อนหินทิ้งครับ เป็นสระของหมู่บ้านครับผม แต่ก็อยู่หลังโรงเรียนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมีให้พี่น้องดู ตักขึ้นสิบล้อด้วยนะครับ มีสิบล้อก็วิ่งด้วยกันอยู่สองคันครับผมวันนี้ เป็นพี่หลงคันหนึ่งครับ เพิ่งไปแล้วครับ ผมถ่ายไม่ทัน แล้วก็คันนี้เป็น มิซูบิชิ อะไรเนี่ยตัวนี้มันเป็นหัวเหมือนกับ แตงโมนะครับ เนี่ยครับ อ่ะมาดูครับ คนขับสิบล้อแต่ก่อนแล้วขับรถไถนะครับนี่ จริงๆสระลูกนี้เนี่ยมันมีมาช่วยกันอยู่สองคันนะครับ มีโกเบโก้คันหนึ่ง นะครับ เอส วาย สองร้อย โอ้ไม่ใช่ เอส เค สองร้อยหรือเปล่า จอดอยู่ข้างบนนู่นครับ คันนั้นใหม่กว่าคันนี้อีกนะครับ ทีมงานนี้มีแต่รถใหม่ล้วนเลย พร้อมกัน สามสี่ คันครับ เจอหินดินดานล้วนๆครับ ขนาดวันนี้ฝนตกนะครับนี่ ยังมี เดี๋ยวดูจังหวะที่ ดูก้อนหินก็ได้ครับ ก้อนหินเยอะเลย แต่ว่าหินก็ไม่ใช่หิน มันเป็นดินดานแข็งๆนะแถวนี้นะครับ โอ้สะเทือนมาถึงที่ผมนั่งนี่เลย ใส่สักกี่ตัก โอ้ใส่เยอะเหมือนกันครับ เอา มาดูลูกพี่ขึ้น ทางเนินๆหน่อย ขอชมความแรงหน่อยสิ โอ้ สบายๆครับ คานขึ้นเลย โอ้โอ้ไม่สบายเท่าไหร่หรอก ขึ้นยากเหมือนกันครับ วิ่งออกไปประมาณ สี่ห้าร้อยเมตรครับผมแล้วก็ไปถม ถมที่ให้หมู่บ้านนะครับ อ่ะมาดูการทำงานของ SANY ต่อครับ หินข้างหน้านี้น่าจะขุดไม่ได้นะดูแล้ว โอ้แกจะสู้มันอยู่ นี่ครับดูครับ เอา สู้กับดินดานแข็งๆครับเป็นยังไงครับ โอ้ย เออโอ้ โห <laughs> แค่เหวี่ยงเลยครับ โอ้เหวี่ยงแรงๆเลยครับ โอ้แตกเลยครับ โอ้มันก็แตกเหมือนกันนะครับดิน ดินดานแบบนี้ก็แตกเหมือนกัน เหมือนดินภูเขาเลยครับ โอ้ เออ โอ้ งัดพังงัดครับผมโอ้งานนี้ อ่าพอดีพี่หลงมาแล้วครับ เห็นหลังพี่หลงมาแล้วครับ รอดูพี่หลงขึ้นทางเนินอีกสักรอบ โอ้ย มีแต่รถใหม่ๆนะครับทีมงานนี้ครับรถใหม่จริงๆผมไม่ได้พูดเล่นสามสี่คันนี่โอ้มีแต่คันสวยๆ โอ้ โอ้ โอ้โห สนั่นสนั่นเลยครับงั้น ยอดเลย เอาพี่หลงถอยมาครับ สระนี่ลึกมากเลยครับ เอา ฟังเสียงสนั่นเลย โอ้สู้ดินแข็งดีเหมือนกันครับ SANY นี่ ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นสองหนึ่งห้านะฮะ ที่เขาออกมาพร้อมกันสองคันก็เป็นสองศูนย์ห้า ซี เหมือนกันทั้งสองคันครับพี่น้อง พอดีขอแก้ข้อมูลหน่อยนะครับหลังจากคลิปก่อนๆที่ผมเคย เล่าให้ฟัง สำหรับท่านใดที่ได้เคย เข้ามาดูคลิปที่ผมถ่าย SANY ไว้สองสามรอบครั้งก่อนนะครับ ส่วน SANY คันนี้เพิ่งได้ถ่ายครับผม สังเกตตรงที่ท้ายสติ๊กเกอร์ของ SANY คันนี้ครับมันโดนลอกแล้วนะครับ แล้วก็มีรอย ชนตามประตูอะไรเยอะอยู่นะครับ ก็จะเป็นคนละคันกันนะครับ เอามาดู พี่หลงออกบ่อแล้วก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ เอา ดูพี่หลงออกบ่อกันหน่อย ขอชมความแรงพี่หลงหน่อย โอ้ โอ้ โอ้เสียงเหมือนจะหมดแต่ไม่มีหมดเลย ก็ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับผม สำหรับ SANY SY สองศูนย์ห้า ซี คันนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ